พี่น้องครับ มา วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู กะเพราไก่ ครับ มามามาเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ใส่มันก่อนใส่มันก่อน เอาไก่นะครับวันนี้นะครับพี่น้องครับ แซ่บๆเด้อ แซ่บๆง่ายๆตัว กระเทียม นะฮะ กระเทียมก่อน ทุบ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  ทุบ ทุบกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ หั่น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  หั่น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  นะพี่น้อง ระวังมือเด้อระวังมือเด้อนะครับ นี่ กระเทียม พริก นะครับ บ่ พี่น้อง แซ่บแน่นอนนะครับ เชฟหม้อห้างทุบ ทุบนะ หั่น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  เป็นไง วิธีหั่นครับอ่ารวดเร็วทันใจโอ้เทียมใหม่เทียมใหม่ เทียมใหม่เทียมใหม่มันไฟแห้งเหรอวะ เออ เทียมใหม่เทียมใหม่ เชฟหม้อห้างเหมือนเดิม สไตล์บ้านๆนะครับ พริก พริกโอ้ใหม่แล้วเนี่ย นะครับ ไฟแห้งไฟแห้ง อ่า ไฟแดงไฟแดง ครับ กะเพราไก่ไฟแดงนะครับอ่า ใส่ไก่เข้าไปพี่น้อง วู้ นะครับใส่หนังไปน้ำตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยสุก นะครับ เพิ่มสีสันสักหน่อย นะพี่น้องนะ ใส่พริกเผา ปุ๊บเพิ่มสีสันสักหน่อย แค่ละปลา ปลาหาย ก็ปลาอยู่นี่ เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ไฟแห้งเลยพี่น้อง ใส่น้ำหัวอีก ไฟแห้งหมดเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ ครับ โอ้หอมกลุ่นนะครับ อ่า มันจะได้สีสันนะพี่น้อง ในการ นะครับ อาจจะเริ่มยุ่แล้วล่ะครับวันนี้เมนูกะเพราไก่นะครับ เครื่องปรุงเครื่องปรุงเหมือนเดิมเหยาะรสชาติเข้าไป นะครับปุ๊บบ่ต้องกลัวนะครับ แซ่บคือเก่า ต่อไปผงนัว นะครับ รอไก่ รอไก่สุกก่อนจังหน่อยนะครับเพราะเนื้อไก่มันเป็นอย่างที่สุกยากจังหน่อยใจเย็น หอมพี่น้อง นะครับอ่า หอมละหอมละ เข้าไปเข้าไปไฟไฟไฟ เติมไฟเข้าไป นะครับ ระวังหันน่ะนะส่งคือที่หม้อใหม่แท้นี่นะคือห้ามนั่นสุกเด้อ นะครับ พอแล้วเนาะ อ่าหางเขียง กรู ครับ ยังนะยังไม่สุกนะ รอใส่ใบกะเพราก่อนนะจ๊ะ เออ รอไก่สุกนิดนึงเลยพี่น้องใกล้แล้ว นะครับ หอมกุน ปกติมันใส่เวลาโดดๆแนงหน่อยนะผมย่นระยะเวลาเนี่ยเฮ็ดรวดเร็วทันใจนะครับเออก็เลยต้องใส่แบบวิธีนี่แหละนะครับใส่น้ำเข้าไปเสริมนะปกติบ่ได้ไฟไฟแห้งมาเนี่ย ต้องไฟเบาๆนุ่มๆไฟกลางๆ <laughs> อันนี้เขาอัดไฟ เห็นไหมน้องนะ เออเชฟหม้อห้างเหมือนเดิมเห็นไหม สีเห็นไหมครับสีสันนะใส่การเล่นครับ ผมเอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นๆๆหน่อยๆนะบ่ได้สับนะ บ่ได้สับ อ่า เนี่ยสุกแล้วเนี่ยพี่น้อง นะครับเห็นปะไก่เนี่ยเห็นไหม สุกแล้วสุกแล้วไปลองซิมมึง นะครับก่อนที่ใส่ใบกะเพรานะ ผมซิมก่อนนะใส่ใบกะเพราแซ่บเลย อืม หอมนัว แถมปลาอีกหน่อย แล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลา บุ๊บ ได้การ นะครับใบกะเพรา ปู้ เนาะ แซ่บเลยดิ นะฮะ แซ่บเลยดิครับ ปู้เห็นไหม กะเพราไก่นะครับมื้อนี้เด้อ ปู้ นะครับ สุดยอด นะครับ นะครับ เชฟหม้อห้าง อ่อนปะโอ้โอ้อ่อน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 เดี๋ยวละ นะครับ ไฟมันแห้งนะเมื่อกี้นะ เนาะ แต่แล้วครับ ผัดกะเพราไก่ผมครับ อู้อู้อู้ฮอตฮอตฮอต เดี๋ยว อู้ นะครับแซ่บเหมือนเดิมหาซ่อนกัน เรื่องครับ ผัดกะเพราไก่ครับเบิ่งเอา จันจะเป่ากันเด้อ อืม รสชาติเหมือนเดิมครับแซ่บคือเก่า